สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับหัวหน้าท่านให้มาดัดเหล็กครับ เป็นดัดเหล็กลูกโซ่นะครับ เพื่อที่จะไปผูกกับเหล็กเมนหลักของคานทับหลังนะครับ เป็นคานทับหลังของผนังก่ออิฐนะครับ ก็นึกว่าจะดัดง่ายๆ นะครับ ลองมาดัดเองก็รู้สึกว่าดัดยากนะครับ เพราะว่ามันมีขนาดที่สั้นนะครับ ความยาวไม่ยาวนะครับ ประมาณ 12 เซนน่าจะได้นะครับ เป็น 12 เซน แล้วก็หักทั้งสองด้านนะครับ หัวหน้าเพิ่นให้มาดัดเหล็กครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นคนงานใหม่ครับ มาสมัครงานนำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ลองให้ทดลองงานในการดัดเหล็กครับพี่น้อง บ่แม่นสิดัดง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เหงื่อแตกคือกันครับ อากาศหนาวๆ เหงื่อแตกเลยนะครับ ชีวิตของพี่น้องชาวก่อสร้างเฮาครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนานนะครับ มาทักทายพี่น้องวันศุกร์ครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งชิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับผม